เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้นำคณะผู้บริหารและบุคลากรกองนโยบายและแผนสำนักงานอธิการบดี เข้าศึกษาดูงานและร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านการบริหารจัดการมหาวิทยาลัย ระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการ ระบบคลังหน่วยกิต ระบบฐานข้อมูลเพื่อรับการประเมิน THE Impact Ranking หรือการจัดอันดับมหาวิทยาลัยที่มีการสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม โดยใช้เกณฑ์ตัวชี้วัดตามเป้าหมายในการพัฒนาที่ยั่งยืนแห่งสหประชาชาติ และการเยี่ยมชมสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาด้วย โอกาสนี้รองศาสตราจารย์ดรชุติการศรีวิบูลย์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากรร่วมให้การต้อนรับ